ดิสนั่นและ CHAISORO กันละคร ขอนำเสนอ นิทานเรื่อง เจ้าหญิงนิทราแฝด
สวัสดีครับผมต้านะครับเป็นนักพากย์ผู้ชาย
สวัสดีค่ะ หนูมิ้วค่ะ เป็นนักพากย์ตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เฮ้ เฮ้
<laughs>
เป็นนักพากย์ผู้หญิงค่ะ วันนี้ CHAISORO จะมาถ่ายคลิปเจ้าหญิงนิทราแฝดนะคะ
วันนี้ก็ละครของเรานะครับก็แบบเหมือนรำลึกถึงเหมือนละครสมัยก่อนนะครับสมัยอาสมบัติเมธินีที่เขาจะแบบมีนักพากย์คอยพากย์เสียงแทนอะไรเงี้ยนะครับนักแสดงก็ไม่ต้องรู้บทก็เล่นหรือพูดตามนักพากย์ไปนะครับผมเจ้าหญิงนิทรานะครับก็เป็นแบบฉบับ
ค่ะ
CHAISORO นะครับเรามีปรับเปลี่ยนบทนิดหน่อยนะครับจะเป็นยังไงรอติดตามชมครับผม
ติดตามเลยค่ะ
ก่อนไปชมนิทานขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักเกม King's Choice เป็นเกมในราชวงศ์ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกในตอนนี้ ผู้เล่นมากกว่า 200 ล้านคน มีเนื้อเรื่องมากกว่า 200 เรื่อง แถมเรายังสามารถสัมผัสชีวิตของเจ้าชายและเจ้าหญิง และแถมยังได้ลุ้นรับเงินรางวัลอีก 90,000 บาทด้วยนะ โหลดเกมแล้วมาร่วมสนุกกันครับ
มาเปิดตัวกับฉากแรกเลยค่ะ ที่วังของเจ้าหญิง เชิญเจ้าหญิงเลยค่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานแสนนานจนจำไม่ได้ กลับแล้วค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้นานขนาดนั้นยังไม่ได้เริ่มเลย
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองลา
ลาสเวกัส
สปาเขากิโล2รามอินทราค่ะ
ครับผม
ที่ปราสาทฟองตรองสะดองงอง มีเจ้าหญิงรูปงามสองคนเป็นแฝดกัน ร้องเพลงเพราะมีความฝันนิสัยเป็นคนที่น่ารัก เรียบร้อย คนพี่ชื่อเจ้าหญิงออโรรา คนน้องชื่อโบโลนาสงสัยจะกินเยอะ เจ้าหญิงออโรรา มีผมรอนสีทองดุจแสงตะวันยามเย็น เจ้าหญิงโบโลนาผมรอนสีทองดุจแสงตะวันยามเช้า เจ้าหญิงออโรราริมฝีปากสีกุหลาบ
I got a crush on you.
เพราะเธอเติมปากด้วยลิปสติก ส่วนเจ้าหญิงโบโลนาริมฝีปากสีกุหลาบเช่นกัน แต่ต่างที่เธอเติมปากด้วยหมากพลู สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจ้าหญิงออโรราค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจ้าหญิงโบโลนากินเวฟตอนดึกค่ะ เราเป็นฝาแฝดกัน แยกไม่ออกใช่ไหมคะ สังเกตที่สีผมแล้วกันค่ะ และได้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับเจ้าหญิงทั้งสอง มีน้ำอัดลมเข้ามาเสิร์ฟจากแม่มดใจร้าย ที่ปลอมตัวเข้ามาเป็นนางสนม ซึ่งในน้ำมียาพิษผสมอยู่ เจ้าหญิงทั้งสองหยิบน้ำขึ้นมากินจนหมดแก้ว เจ้าหญิงออโรรากินน้ำหมดแล้วก็มีอาการเริ่มปวดท้องอย่างทรมาน ตามด้วยเจ้าหญิงโบโลนาก็กินน้ำหมดไปแล้วแต่ก็ยังหิวน้ำอยู่ จึงหยิบน้ำมาอีกแก้ว ดูท่าทางยาจะออกฤทธิ์แล้วค่ะเจ้าหญิงโบโลนามีอาการปวดท้องตามเจ้าหญิงออโรรา เจ้าหญิงทั้งสองล้มลงนอนสลบหลับไหลไปตลอดกาลเป็นตำนานที่ทุกคนเล่าขานกันว่าวิธีที่จะทำให้เจ้าหญิงฟื้นคืนชีพได้ก็คือต้องรอเจ้าชายมาจุมพิต
เราอยู่ที่นี่ มาตามหาพระอภัยมณี
ไม่ใช่ คนละเรื่อง เจ้าหญิงนิทรา
จริงวะเนี่ย
จะเป็นเจ้าชายเราไม่ใช่นางยักษ์
กูนึกว่าผีเสื้อสมุทร กูแต่งได้สัตว์
แต่รอก่อนเล่นตามนักพากย์อ่ะเริ่มเลยครับ
7 ล้านปีผ่านไปไวเหมือนโกหกณเมืองหนึ่งติดแม่น้ำ มีเจ้าชายรูปงามผมทองสีอร่ามหล่อเหลา หล่อจริงๆ
ผมทองวะเนี่ย ผมกูแดงคนละคนแล้วเกี้ย
ขอโทษสั่งวิกมาผิด
เจ้าชายมีรูปงามหล่อเหลาหล่อจริงๆหล่อเหี้ย
เก๊กหน่อยเก๊กหน่อย
หล่อชิบหายหน้าหวานแอบคมเล็กๆและด้วยพระเนตรที่กลมโต
พระเนตรคืออะไรวะ
ดวงตาดวงตาดวงตาโชว์ด้วยโชว์ด้วยพระเนตรที่กลมโต เล่นตามเล่นตามคำบรรยาย
หากมองไปที่ใครคนนั้นก็ต้องอ่อนระทวยจนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจมูกดูเป็นสันเป็นคมเส้นผมทำให้ไหล
กระเป๋าก็คอกก็ได้กางเกงก็ยีนเลวายทำไมไม่เลือกกันสักที
เฮ้ยนั่นมันเพลงคุณลำไย
เจ้าชายได้เดินทางมายืนอยู่หน้าเมืองที่เมืองเป็นบ้านเกิดของเจ้าชายซึ่งเจ้าชายก็รักเมืองนี้มากๆเมืองมีชื่อว่า เนซี่ซีซี
สวัสดีครับผมมีชื่อว่าเจ้าชายแนนซี่ และนี่คือเมืองแนนซี่ที่ผมรักและคลั่งไคล้ ผมเกิดที่แนนซี่และจะตายที่แนนซี่นี่ผมก็เพิ่งออกมาจากแนนซี่รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวมากเลยครับเมียผมไม่รู้หรอก <laughs> เพราะผมบอกหมอนวดว่าอย่าลงบีไนท์ <laughs> เฮ้ย หัวเราะเกินแล้วอ่ะถึงแม้เจ้าชายจะไม่อยากจากเมืองแค่ไหน แต่ก็ต้องเดินทางไปตามหาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด อันนี้บทบรรยาย
ไอ้เหี้ย
แต่ถึงแม้เจ้าชายจะไม่อยากจากเมืองแค่ไหนแต่ก็ต้องเดินทางไปตามหาเจ้าหญิงนิทราแฝดตามตำนานให้ได้เจ้าชายก็เดินทางด้วยพาหนะคู่ใจเป็นรถ chopper เจ้าชายก็หยิบกุญแจขึ้นมา นั่นมันกุญแจบ้านโยนทิ้ง หยิบกุญแจมาใหม่นั่นมันกุญแจลิ้นชักโยนทิ้ง หยิบขึ้นมาใหม่ นั่นมันกุญแจเก๊ะโยนทิ้ง หยิบขึ้นมาใหม่ ถูกแล้วอันนั้นกุญแจรถเอากลับมา หาเจอไหมนะเสียบกุญแจ จากนั้นคลิกสตาร์ท เสียงรถ
กูเดินไปดีกว่ากูเดินไปดีกว่า ถ้าเสียงรถไม่เหี้ยขนาดนี้ กูเดินไปดีกว่า
ไปทำท่อมาไงเจ้าชายบิดรถออกไป และเจ้าชายก็เดินทางมาใกล้จะถึงปราสาทของเจ้าหญิงแล้วโปรดติดตามฉากต่อไป
กลับมาที่ปราสาทเจ้าหญิง จากที่เจ้าหญิงทั้งสองได้หลับไหลไป รอเจ้าชายที่รักจริงมาจุมพิตถอนคำสาปเจ้าชายเดินทางมาถึงแล้ว เจ้าชายก็ได้จอดรถเอารถพินไว้สักที่
แขวนไว้เป็นกระเป๋าเลย
เจ้าชายรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอเจ้าหญิงทั้งสอง
เจ้าหญิงทั้งสอง
ใช่ฝาแฝด
นี่อะไรนะ
ฝาแฝด แยกไม่ออกละสิ
ใครเป็นฝาไอ้เจ้านี่น่าจะเป็นฝากูดูแล้ว
แยกออกไหมอันนี้นี่คนนี้คนพี่เจ้าหญิงโอโรล่าคนนี้เจ้าหญิงโบโลนา
แล้วมึงถามกูว่าอะไรนะ
แยกออกใช่ไหมใครเป็นใครดูที่จุดสังเกตง่ายๆเลยสีผม
มึงคิดว่ากูไม่มีความคิดเหรอ
เจ้าชายก็ได้เดินไปหาเจ้าหญิงโบโลนา
ไอ้โบโลน่า
คุกเข่าลงครับคุกเข่าลง
มันพื้นไม่เห็นนะ
และเจ้าชายก็ได้รดน้ำศพ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อขอโทษ
คันอยู่เนี่ยเผาเลยเนี่ยอืดเยอะแล้วเนี่ย
ขอโทษ ไม่ใช่ขึ้นอืดเป็นหุ่นเจ้าหญิง
อุ้ย
อุ๊ยเจ้าหญิงสวยมากๆเจ้าหญิงสวยมากๆมองไปมองไปยิ้มยิ้มปลาบปลื้ม
อะไรนะ
แล้วพร้อมพูดว่าเจ้าหญิงสวยมากๆ
เจ้าหญิงเฮี้ยมากๆอ๋อ
สวยมากๆ
เจ้าหญิงสวยมากๆ
หุ่นดีผอม หุ่นดีผอมจริงๆ
หุ่นดีผอมจริงๆ
หน้าฟัด
หน้าฟัด กับหมา
ฟัดเฉยๆขออนุญาตลูบผิวเจ้าหญิงนะครับ
ขออนุญาต ลูบผิวเจ้าหญิงนะครับ
จากนั้นเจ้าชายก็ลูบไหล
เฮ้ยแบบ เฮ้ยมาดิ
ครับ
มือเหรอคะเจ้าชายเมื่อกี้ไม่กลิ่นนะคะ
ก็เรียกอันนี้ผมเรียกมือ
อ๋อ
อันนี้ผมเรียกเท้า
เอาเท้า
ที่บ้าน
เมื่อลูบที่ใบหน้าแล้วเจ้าชายก็ขออนุญาตสัมผัสริมฝีปาก จับที่ปากจากนั้นเจ้าชายสังเกตเห็นว่าฟันเจ้าหญิงเรียงกันสวยจึงขออนุญาตใช้นิ้วชี้ลูบไปที่ฟัน เชิญครับ
นี่กูเป็นหมอตรวจภายในไปแล้ว
เรา แบบข้างใครเจ้าหญิงไงเดี๋ยวเจ้าหญิงตื่นทำไมมีโอกาส
ข้างใครที่กูเพิ่งเจอ
ตำนานแล้วแบบเจอตัวจริงแล้วสวยไงชอบติดใจพอดีหลับไงก็ลูบไล้อะไรได้เต็มที่เดี๋ยวตื่นเจ้าหญิงไม่ยอม
แต่คนนู้นนี่เดี๋ยวจะไอ้นี่หรือเปล่าหาว่าลำเอียงหรือเปล่า
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บคนนี้เสร็จเดี๋ยวไปหาอีกคน
อ๋อ โอเคได้
เจ้าชายใช้นิ้วชี้ลูดสัมผัสฟัน ทั้ง32ซี่ของเจ้าหญิง โอ้โหพร้อมพูดตับโอ้โห ฟันเรียงกันสวยมาก
ฟันเรียกกันสวยมาก แม่ ลื่นพรึด
ดูเจ้าหญิงองค์แรกไปเรียบร้อยแล้วเจ้าชายเบี่ยงความสนใจหันไปดูเจ้าหญิงโอโรล่าน้องด้วย
เงียบก่อนสิ คนกำลังแสดงอยู่ กำลังแสดงอยู่อ้าว อะไร โอ้ย
อะไรของมึงเรื่องหนาเนี่ย
นะ
เจ้าชายทับหนูค่ะ
อันนี้เขาสลบอยู่ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวผมต้องไปดูคนนู้นนะครับ
ใช่สลบอยู่ ใช่ครับ
โอ้ย
สลบอยู่มึงสลบอยู่
เจ้าชายหันมามองที่เจ้าหญิงโอโรล่า
เช็คฟันหน่อยไหมครับ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเจ้าชายมองไปที่เจ้าหญิงโอโรล่า มองห่างๆมองห่างๆมองแบบ
ฮะ สายตาสั้น
อ๋
มันก็ต้องดูอะไรใกล้ๆอะ
อ เจ้าชายมองไปที่เจ้าหญิงโอโรล่า เจ้าชายเปลี่ยนใจแล้วกลับลงไปยืนที่เดิมดีกว่า
ฮะ
กลับแล้ว
ยังไม่ได้เช็คฟันหรืออะไรเลยแบบ
อ๋อ
บีบปากหรืออะไร
เจ้าชายกลับไปที่เก่า
แรงเยอะนะมึง
ต่อไปเป็นน้องมิวครับ
อะไรของกูหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เจ้าชายกำลังจะเริ่มจุมพิตเจ้าหญิง แต่ด้วยตำนานกล่าวไว้ว่าการแก้คำสาปของแม่มดใจร้ายนั้น เจ้าชายจะต้องเลือกจุมพิตเจ้าหญิงได้แค่คนเดียวเท่านั้น
โอ้โหไม่ต้องคิดเลย กูไม่ต้องคิดเลย
ซึ่งอีกคนก็ต้องยอมปล่อยไป พอต้องเลือก เจ้าชายก็หันมามองเจ้าหญิงออโรล่า
หายใจเบาๆมึงอะ
เหนื่อย
ไอ้เหี้ย
เหนื่อย
นอนยังหายใจแรงเลยสัตว์
ทำให้เจ้าชายทรงตระหนักได้ว่าเจ้าชายนั้นถูกชะตาและชอบ เจ้าหญิงโบโลนา
อะไรนะ
เลือกแล้วเจ้าชายเลือกแล้วอ่ะต่อครับ
เดี๋ยวเลือกเขียนบทมาเองอะ เขียนมาเองอะ
ตามตำนานตามตำนาน
เฮ้ยโอ้โหเขียนไม่ธรรมชาติเลยว่ะเขียนขืนๆน่ะ เขียนว่าธรรมชาติดีโอ้เอามาแล้วก็ใจที่ถึงหน่อยเลยวะ พามาแล้วใจไม่ถึง
ตำนานเขาบอกว่าเจ้าชายเลือกเจ้าหญิงอีกองค์นึง
ตำนานเล่มไหนจัด
อ่ะต่อครับ
โอ้พามาแล้วใจไม่ถึง
เพราะว่าเจ้าหญิงโบโลนามีหุ่นที่ดี ผิวเนียน เลือกง่ายมากโดยไม่ลังเล
กูถามพวกมึงจริงๆมึงไม่เห็นเหรอ คอคาร์บอนเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะ ดูเขาไม่ได้ดูอย่างอื่นมันฮะ
เบาหน่อยเจ้าชาย
เอา
ไม่
เบามึงก็เบาบ้างไอ้เหี้ยนี่ก็เบาหวานเนี่ย โอ้ยสัตว์
เจ้าชายก็ได้ตัดสินใจเลือกเจ้าหญิงโบโลนาโดยการก้มกอด
เราเลือกแล้วเราเลือกแล้ว
สามคนโอบปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยผิดองค์นี้
ก็กอดอยู่นี่แขนยาวไง
เราเลือก โอ้
แขนมันยาวเออ
มึงพามาแล้วงบมึงจะพามาทำไมวะพามาแล้วก็ห่วงนี่กูเสียไอ้ป่านมาแล้วคนหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่ลี ย้ายโต๊ะมาตรงนี้ไหมจะได้ห้ามทัน นี่องค์นี้องค์นี้อ่ะโอเคก้มกอด จ้องหน้า
เจ้าชายเลือกองค์นี้ แต่เจ้าชายยังไม่จูบ เจ้าชายคิดว่าจะอุ้มเจ้าหญิง พากลับไปจูบที่
พาไปจูบที่เมือง
อะไรนะ
ผู้ชายก็เลยตัดสินใจอุ้มเจ้าหญิงจะกลับไปจูบที่เมือง
อุ้ยไกลไปเปล่า
มีรถอยู่ไงพี่
อ่ะ
กูรถกู ถ้ากูยกได้กูไปทีมชาติแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ยกยากเหลือเกิน
เจ้าหญิงซิปแตก
อุ้ม อะไรนะโอ้โห
แต่แล้วเจ้าชายก็อุ้มไม่ไหว เจ้าชายไม่ฝืนตำนานแล้ว เจ้าชายเลยเตรียมจะจูบปากเจ้าหญิง เจ้าชายค่อยๆลูบไล้ เข้าไปจูบที่หน้าผาก ทันใดนั้นเองเจ้าหญิงก็ตื่นขึ้นมา ทั้งสองช่วยกันประคองยืน
กูกลับแล้วนะ กูกลับแล้ว
ทั้งคืน
มึงตื่นแล้วกูกลับแล้วไง เออกลัวรถมา
และแล้วเจ้าหญิงกับเจ้าชายก็ครองรักกันไปตลอดกาล
กอดแม่ไปตั้งติดพุงกันนะกู
ก็เป็นการจบบริบูรณ์แล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักก็เหมือนหนังปลากรอบ ถ้าโชคดีก็ได้ของจริง ถ้าโชคร้ายก็ได้ของเหี้ยจ้า
จบแล้วครับ ประกอบ จบแล้วครับผม ขอเสียงตบมือครับมือ ไม่คล่อง ขอบคุณครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนิทานของเรานะครับเจ้าหญิงนิทราแฝดนะครับผมแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับใครสนใจนะครับหรืออยากเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนะครับนี่ครับผมเกมมือถือในราชสำนัก King Choice นี่ฮะนี่ก็เป็นเมืองนะครับผม นี่ครับมีนางสนมนะครับสวยๆนะครับน่ารักนะครับนี่ ฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ น่ารัก
พี่ตาถืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่ครับเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ครับนี่เลย
อ๋อ
เกมมือถือในราชสำนัก King Choice ที่โด่งดังไปทั่วโลกนี่ครับผมมีเจ้าหญิงมากมายอยู่ในนั้นเลยครับเราสามารถออกเดทครับแล้วก็จูบได้เป็น10 10 คนเลยครับพร้อมลุ้นรับรางวัลกว่า 90,000 บาทนางสนมในเกมก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าใครอยากสัมผัสความเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายแนะนำเลยครับ King Choice เกมที่ฮิตทั่วโลกมีผู้เล่นมากถึงกว่า 200 ล้านคนได้เปิดตัวในไทยแล้วครับเกมมือถือในราชสำนักของยุโรปยุคกลางด้วยเนื้อเรื่องตื่นเต้นกว่าถึง 200 เรื่องครับระบบคู่รักมากมายที่น่าตื่นเต้นเข้าร่วมงานเลี้ยงเต้นรำและได้ออกเดทกับเจ้าชายเจ้าหญิงต่างแดนเป็น10 10ครับพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดสร้างครอบครัวและ up level ได้อย่างรวดเร็วมี skin มากมายให้สะสมเพลิดเพลินไม่รู้จบแม้แต่มือใหม่ก็สนุกได้ครับวิธีเล่นที่หลากหลายครับเล่นง่ายทุกที่ทุกเวลาสามารถหาเพื่อนใหม่ได้จากทั่วโลกครับสนุกไม่รู้จบครับผมมาร่วมชิงรางวัลครับกว่า 90,000 บาทง่ายๆครับโหลดเกม King Choice ที่ใต้คลิปนี้ครับและลุ้นครับเป็นผู้โชคดี 3 คนรับรางวัลคนละ 30,000 บาทไปเลยครับรีบโหลดแล้วมาเจอกันในเกมนะครับโหลดง่ายๆครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม ไป
คอแห้งหมดแล้วเนี่ยพี่
โอ้พี่แห้งกว่าอีกพี่กินหมดเลยเนี่ยน้ำ
ฮะเดี๋ยวนั้นหนูว่าหนูพากเยอะกว่านะเนี่ย พากเยอะกว่าอีกเนี่ยหนูยังกินน้ำน้อยอยู่เลย
พี่คงหิวมาจากบ้านแหละ ไป
ไป ฮะ ฝากช่องเอาแล้วพี่ตาไม่นั่งเหรอ
งั้นไอ้นี่ก่อนจบเอาแบบนักพากย์ที่เขาพากย์ฮิตๆอ่ะดุดันไม่เกรงใจใครจบเลยอ่ะ1 2 3
โอ้
ผมไม่เป็นไรไม่ต้องก็ได้พี่ขอโทษ